พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เจตนาหนึ่งที่เราทำโปรเจกต์นี้คือเราต้องการผลักดันให้การคมนาคมทางน้ำเนี่ย ได้มีการพัฒนาแล้วก็เพิ่มยอดผู้โดยสารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย EA มาตรงนี้เราอยากเห็นตรงนั้นมากกว่านะครับส่วนเรื่องผลตอบแทนเรื่องอะไรผมคิดว่าถ้าตรงนี้มันประสบความสำเร็จนะครับยอดผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นผมว่าเราไป enjoy กันตรงนั้นด้วยกันนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมยืนยันว่าผมไม่ทำให้เป็นภาระของผู้โดยสารถ้าจากยอดเดิมวันนี้ฮะเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณสักสามหมื่นกว่าคนต้นๆนะครับผมอยากเห็นว่าถ้าเราทำเนี่ยแล้วจริงๆถ้ามีผู้ประกอบการรายอื่นเข้ามาทำด้วยกันเยอะๆเนี่ยนะฮะผมว่าโอกาสที่มันเพิ่มเป็นห้าหกหมื่นเนี่ยผมว่าไม่ยาก นะครับถ้าเราดูจากยอดผู้โดยสารที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยทุกวันนี้อยู่ว่าวันหนึ่งก็ประมาณสักเป็นแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางน้ำเนี่ยจะสักประมาณสัก ห้าหมื่นหกหมื่นผมว่าไม่ยากครับผม
เราเตรียมเรือรองรับไปเท่าไหร่คะสำหรับนักผู้โดยสารด้วยแล้วก็เรือประเภทที่เป็นท่องเที่ยวด้วย
เอ่อเรือโดยสารเนี่ยเบื้องต้นผมมองไว้ประมาณสักยี่สิบเจ็ดลำถึงสามสิบลำนะครับส่วนเรือท่องเที่ยวเนี่ยเรา plan ไว้ตอนนี้ประมาณสัก สี่ลำถึงหกลำนะครับ แล้วก็อนาคตเราก็คงต้องดูเรื่องของว่า potential นะครับว่าตรงไหนมีการเติบโตยังไงคือทางเราพร้อมที่จะลงทุนต่ออยู่แล้วนะครับเพราะเรามีโน้ตฮาวเรามีอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติในมุมของตลาดท่องเที่ยวเติบโตเราก็ต้องไปเน้นตรงนั้นนะครับถ้าในมุมของทางตลาดผู้โดยสารที่เป็นเรือโดยสารประจำทางเติบโตมากเราก็ต้องพยายามฟีดเรือมาเพื่อให้รองรับตรงนี้ได้ได้อย่างเต็มที่ ผมว่าโดยปกติอยู่แล้วนะฮะ อะไรที่มันเป็นของใหม่เนี่ย ภาครัฐ ต้องเป็นเรียกเป็นคนผลักดันนะครับคราวนี้เนี่ยแต่ละนโยบายแต่ละประเทศเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับมันก็อยู่ที่ว่าเราจะให้ incentive ในมุมไหนเช่นเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีเรื่องของการให้เงิน subsidy นะครับเรื่องของการให้ privilege ต่างๆเช่นขึ้นทางด่วนฟรีจอดรถฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่คือสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่จะช่วยผลักดันนะครับแล้วก็แต่ผมว่าอันแรกเลยเนี่ยผมคิดว่า ถ้าภาครัฐต้องการให้มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอันแรกเนี่ยผมคิดว่านโยบายต้องชัดเจนก่อนนะครับมันต้องมีการปักหมุดนะครับเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะต้องเริ่มจาก demand จากส่วนของราชการเองนะครับเพื่อเป็นการสร้างให้มันเกิด demand เกิดตลาดนะครับแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเอกชนเขาก็พร้อมลงทุนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีโมเมนตัมของมันเองในการที่จะผลักดันให้มันเดินนะครับคราวนี้เนี่ยมันพอมันแพร่เป็นวงกว้างแล้วเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็ค่อยๆ fade ออกมาได้นะครับเหมือนผมว่าเหมือนโครงการที่มันเป็นสาธารณูปโภคอะไรอื่นๆทั่วไปนะครับพอมันเริ่มมีตลาดเริ่มมีการแข่งขันเริ่มมี demand นะครับคนลงทุนเริ่มเข้ามานะฮะสุดท้ายเราก็ปล่อยให้กลไกตลาดเป็นตัวผลักดันไปนะครับรัฐก็เสริมด้วยการผลักดันในเชิงนโยบายครับผม